สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่มอเตอร์โมทีฟแหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์และเคลื่อจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากท,ทุกุมุมโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปทําความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ John d ดี6 M เอรุ่นปี2026ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการและบอกได้เลยว่ามีการรับเรดทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ต,อ,ต,ตอบโจทย์เกษตรก่น แจอร์นดี6 m 2,026โดดเด่นด้วยสีเขียวเข้มสไตล์คลาสสิกคู่ก,กับล้อสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่อยู่คู่กับเกษรตรกรทั่วโลกมานานหลายสิบปีดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้โค้งม สมดุลเหมาะกับงานในฟางทุกรุปแบบไม่ว่าจะเป็นการถบาย่อนการส่งหรือการใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆความสูงและความกว้างของล้อถูกคำนวณมาอย่างดีเพื่อให้การยึดเกาะพื้นดินยอดเยี่ยมแม้ในพื้นที่ลื่นหรือดินโคลนก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นคงในส่วนของหุ่พลังจอนเดีย2026ใช้เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุดให้กำลังแรงม้าสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนพร้อมระบบเกียร์ power ์ p o ร t s ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ทำให้การทำงานต่อเนื่องไม่สะดุดเครื่องยนต์ยังถึกับบตัวให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นช่วยลดต้นทุนในระยะยาวซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่เกษตรกรยุคใหม่ให้ความสำคัญมากห้องโดยสารของรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่พื้นที่ภายในกว้างขวางกระจกบานใหญ่รอบทําให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมก่นนั่งแบบปรับอัตโนมัติรองรับสรีระเพื่อลดความเวลาระหว่างการทำงานยาวนานคอนโซลควบคุมปิดจัดวางให้ใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผล แสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจนทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วอุ่งวและข้อมูลการทำงานของอุปกรณ์ต่อต่วนอกจากนี้ยังมีระบบรับอากาศที่ทำงานเงียบและเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อนจัดช่องเก็บของภายในห้องโดยสารเพิ่มขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเอกสายหรือแม้แต่เครื่องบินก็สะดวกสบายในด้านเทคโนโลยีจอเดียร์โมเน2026มาพร้อมระบบเดซิชั่นลูปเพื่อที่ช่วยให้การทำงานมีความ ดรลิกในรุ่นนี้ก็ถูกปรับให้มีแรงดันและอัตราการไหลสูงขึ้นรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นถ่ายผ่านเครื่องยอหยนตเแลอเครื่องตัดหญ้าระบบควบคุมไฮดรอลิกแบบอิเล็กทรอนิกสช่วยให้การปรับระดับและแรงกดเป็นไปอย่างแม่นยำทำให้ได้ผลงานที่สม่ำเสมอโครงสร้างตัวรถใช้วัสดุดที่แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานหนักและสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ผ่านการทดสอบความทนทานในสภาพอากาศสุดขั้วทั้งร้อนจัดและหนาวจัดเพื่อให้มั่นใจว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถทำงานได้ในทุกภูมิประเทศและทุกฤดูกาลอีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบดูแลรักษาที่ง่ายขึ้นจุดตรวจสอบต่างๆถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวกหมาถังน้ำมันเปิดง่ายและมีระบบรองป้อง,องกันสิ่งสกปรกเข้าไปในเครื่องยนต์ระบบหลอดลื่นและของเหลวต่างๆมีเซนเซอร์ตรวจสอบอัตโนมัติช่วยเตือนผู้ใช้เมื่อถึงเวลาบำรุงรักษา จอร์เดีย 6M 2,026มีระบบความปลอดภัยที่ครบครันเช่นระบบป้องกันการพลิกควม (ROPS) ระบบเบรคไฮดรอลิกที่ตอบสนองเร็วและไฟสัญญาณรอบคันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการทำงานในด้านความคุ้มค่าหลายคนอาจมองว่าราคาของจอร์เดีย 6M 2,026อยู่ในระดับพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุนระยะยาวแล้ว ว่าเป็นการลง,งทุนเพื่อคุ้มค่าโดยเฉพาะสําหรับรเกษตรกรหรือผู้ประกอบก,การที่ต้องการเครื่องจักรที่พร้อมใช้งานได้หลายปีโดยไม่ต้องซ่อมบ่อยเสียงเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ก็เป็นอีกจุดที่หลายคนประทับใจเสียงเดินเรียบและเงียบกว่าเดิมช่วยลดมลภาวะทางเสียงในพื้นที่ทํางานการสั่นสะเทือนของตัวรถก็ถูกลดลงด้วยการปรับปรุงระบบการสะเทือนและยางคุณภาพสูงภาพรวมแล้วจอร์เดีย 6M 226ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแท็กอร์ธรรมดาแต่เป็นคู่หมูทางการเกษตรที่ช่วยเพิ่ม ลดต้นทุนและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นอย่างแท้จริงด้วยดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีล้ำสมัยและความทนทานที่เป็นตำงานของ